สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศักดิทัช คีรินทร์
สวัสดีครับ ผมเด็กชายศิวัช สิริเจริญไชยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐสิทธิ์ พรมปานครับ
ชื่อเด็กชายรัฐภูมิ แซ่จึ่งครับ
วันนี้เราจะมา present เรื่องเอ่อกลุ่มดาวเทียมมีกี่ด้านนะครับ ใช้ประโยชน์ในด้านอะไรบ้าง ครับ ในด้านที่หนึ่งด้านอุตุนิยมวิทยา ในด้านอุตุนิยมวิทยาใช้ดาวเทียมเพื่อการพยากรณ์อากาศต่างๆ ให้แม่นยำครับ
สื่อสารเราใช้ดาวเทียมในการสื่อสารจากทั่วทุกมุมโลกใช้ประโยชน์จากระยะไกลได้
ด้านการกำหนดตำแหน่ง และด้านการกำหนดตำแหน่งดาวเทียมนำร่องจะใช้คลื่นคลื่นวิทยุและรหัสจากดาวเทียมจำนวนมากกว่า สาม ดวง ที่อยู่ในอวกาศทำงานร่วมกันโดยส่งสัญญาณไปยังเครื่องรับสัญญาณบนพื้นผิวโลกเป็นส่วนควบคุมคำนวณระยะทางคำนวณระยะทางระหว่างจุดที่ต้องการทราบตำแหน่งซึ่งเป็นส่วนผู้ใช้งาน
การสำรวจทรัพยากร ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรได้รับการออกแบบ เฉพาะเพื่อการสำรวจติดตามทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมต่างๆ บนพื้นผิวโลก ดาวเทียมประเภทนี้จึงนำมาใช้ประโยชน์หลายด้าน ได้แก่การเกษตร เช่น การวิเคราะห์ปริมาณการใช้น้ำในการปลูกพืช ด้านการป้องกันภัยพิบัติ เช่น การวิเคราะห์และติดตามการเกิดภัยพิบัติ ด้านดาราศาสตร์ ดาวเทียมสำสำรวจดาวต่างๆ ที่อยู่ห่างไกลโลก ใช้สังเกตดาวเคราะห์กาแล็กซี่ และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆในอวกาศ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
วันพระวันเจ้าวันเว้น